Money Buffalo Podcast เล่าเรื่องการเงินเศรษฐกิจธุรกิจแบบเข้มข้นเจาะลึก แต่เข้าใจง่ายฟังกันแบบสบายสบาย
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ กลับเข้าสู่รายการ Money Buffalo Podcast นะครับ ก็โหช่วงเวลานี้ผมว่าก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่ตลาดค่อนข้างมีความผันผวนสูงนะครับ แล้วก็ มีหลากหลายประเด็นโดยเฉพาะฝั่งของอเมริกาละกันนะที่เราน่าจะต้องมีเรื่องราวที่ต้องติดตามเยอะนะครับว่าจะเป็นเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยการประชุมครั้งล่าสุดละกันนะครับก็ขึ้นดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ผมว่าสาระสำคัญของการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ครั้งที่แล้วเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาปรับขึ้น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าสาระสำคัญมันไปอยู่ที่ speech ของคุณเจอโรมหลังจากนั้นแหละครับว่าเขาแปลว่าอะไรคือถ้าเกิดเอาแบบจริงๆถ้าเป็นนักลงทุนหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยผมอยากจะให้ทุกท่านลองลองไปฟังดูนะครับว่า เขาพูดว่าอะไรหรือว่าลองอ่าน speech ที่เขาออกมาก็ได้ครับแต่ว่าถ้าสรุปโดยสรุปเลยครับคือเขาบอกว่าครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งท้ายๆและเขาอาจจะไม่ตัดสินใจขึ้นอีกนะครับแล้วก็ถือว่าสำหรับผมถือว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีแล้วกันนะครับว่ามันอาจจะเป็นจุดสูงสุดของอัตราดอกเบี้ยถ้าตัวเลขเงินเฟ้อเริ่มเอาอยู่เพราะว่ามันเริ่มมีสัญญาณของการตกงานเข้ามาเรื่อยๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีการปรับลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่ผมว่าอันนั้นน่าจะเป็นสัญญาณบูรันอีกรอบหนึ่งได้เลยนะครับแต่ว่าอีกประเด็นนึงที่น่าจะต้องติดตามสักเล็กน้อยแล้วกันนะฮะก็คือเรื่องของ recession แล้วก็วิกฤตธนาคารเนี่ยจริงๆข่าวช่วงนี้ค่อนข้างเงียบไปนะครับแต่ว่าส่วนตัวเองผมยังเชื่อว่าวิกฤตธนาคารนะครับมันยังไม่จบเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันมาโดยตลอดนะครับว่าธนาคารเนี่ยเวลาเขาทำ transaction กันเขา ทำธุรกรรมกันต่างๆเนี่ยมันทำเป็นเครือข่ายใยแมงมุมที่มันซ้อนกันไปซ้อนกันมานะครับแล้วเวลาหนึ่งแบงก์มีปัญหาหรือใครมีปัญหาขึ้นมาแค่จุดหนึ่งในในใยแมงมุมอันเนี้ยมันจะส่งผลกระทบกระเพื่อมไปเรื่อยๆใครอยู่ใยใกล้ๆกันก็จะกระเพื่อมแรงหน่อยใครอยู่ใยไกลหน่อยก็จะโดนน้อยหน่อยนะครับซึ่งระบบของธนาคารนะครับมันใช้ความเขาเรียกว่าความเชื่อใจสูงมาก เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าเวลาเราไปฝากธนาคารฝากอะไรก็ตามนะครับมัน เขาไม่ได้มีเงินสดเก็บไว้เขาเอาไปปล่อยกินดอกต่อนะครับดังนั้นพอความเชื่อใจมันแบบโดนเดาขึ้นมาโดนแบบเฮ้ยมันยังเชื่อใจได้หรือเปล่าเนี่ยมันเลยจะมีแรงถอนออกเรื่อยๆผมก็เลยเชื่อว่าวิกฤตธนาคารยังไม่จบดีนะครับอาจจะให้ตามเรื่องนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เรื่องของ recession ที่ผมว่าจริงๆคือข่าวค่อนข้างชัวร์ว่ามันมาแน่ๆนะครับแต่มาเมื่อไหร่เนี่ยไม่รู้ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของ debt ceiling ของสหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับที่เขาจะขยายไหมสุดท้ายผมว่าต้องขยายแหละครับแต่ว่าครั้งนี้ค่อนข้างประหลาดตรงที่ว่าทั้งคุณเจเน็ตเยลเลนทั้งคุณเจอโรมโพเวลทั้งคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องออกมาพูดค่อนข้างเยอะครับพอออกมาพูดเยอะเนี่ยผมว่ามันมันเป็นสัญญาณที่แปลกๆเหมือนกันน่าจะมีปัญหาภายในนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็น่าจะขยายได้นะครับก็ wrap up ข่าวสั้นๆช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างแล้วกันนะครับแต่วันนี้ที่ผมจะมาชวนทุกท่านคุยเนี่ยผมผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะเห็นจากปกคลิปอยู่แล้วนะครับว่าผมอยากจะมาชวนทุกท่านคุยเรื่องอินเดียกันครับ คือโดยปกติเวลาที่ผมลงทุนนะครับผมจะหาก่อนว่าประเทศไหนโซนไหนทวีปไหนที่น่าลงทุนนะครับซึ่งในช่วงประมาณสักห้าปีที่ผ่านมาผมว่าตลาดจีนน่าสนใจมากแล้วก็ ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงโควิดแล้วก็หลังโควิดที่ผ่านมาแล้วกันผมรู้สึกว่าจีนเซ็กซี่น้อยลงยังไงก็ไม่รู้นะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเปิดหน้าค่อนข้างชัดเจนว่าแบบจะบวกกับอเมริกาตั้งแต่สงครามการค้าตั้งแต่ตอน ยุคก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะตั้งแต่ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าจีนเริ่มเริ่มมีปัญหาแล้วก็ความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับแล้วพอเวลาเขาเปิดหน้าสู้กับสหรัฐเนี่ยมันมันเลี่ยงไม่ได้เลยครับที่จะโดนทั้งเรื่องของกีดกันทางการค้าทั้งเรื่องของการเงินการเมืองต่างๆเปิดหน้าชนแบบนี้เนี่ยผมว่าในแง่ของนักลงทุนเราเองครับผมไม่ค่อยชอบประเทศที่มันมีปัญหาเรื่องของการเมืองเรื่องของอะไรที่มันเป็นความผันผวนที่เราควบคุมไม่ได้นะครับส่วนใหญ่ผมก็จะมองภาพที่มันว่าน่าจะเติบโตได้ดีมีการ growth ที่น่าสนใจนะครับ พอจีนมันดูแบบผมเริ่มเดากับมันนิดนึงพอไปดูฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาเนี่ยครับมันเริ่มเติบโตช้าครับ population เขาไม่เพิ่ม เดทชนเพดานนะครับบริโภคได้น้อยกู้ได้น้อยการเติบโตก็จะยิ่งยากถูกไหมฮะแล้วก็ยิ่งมีสงครามรัสเซียกับยูเครนเข้าไปอีกเดินปัญหาเงินเฟ้อเข้าไปอีกนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าอย่างหุ้น growth stock ที่เป็นหุ้น tech ต่างๆในช่วงที่ผ่านมาที่ growth มาได้ดีตลอดสิบปีนะครับอาจจะเติบโตได้ยากในช่วงที่เศรษฐกิจเป็น recession ที่ผมเกริ่นมาในช่วงต้นแล้วกันนะครับแต่ว่าบอกกับทุกท่านตอนนี้ก่อนนะคือผมยังพูดถึงอินเดียก็ตามแต่ว่ายังไม่ได้กระโดดเข้าไปในทันทีที่ถ้าเกิดจะเข้าก็จะทยอยเข้านะครับจะไม่ได้แบบมีอยู่ห้าล้านสิบล้านยัดตุ้มเข้าไปแล้วก็ถือยาวไม่ใช่แบบนั้นนะปกติเวลาผมเข้าผมจะค่อยๆ ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเรื่องของราคาเรียนทุกท่านตามตรงผมก็ไม่ได้แม่นมากไม่ได้เข้าแล้วเป็น bottom เวลาขายได้จุดสุดยอดตลอดอันเนี้ยผมผมทำไม่ได้นะไม่รู้ว่าท่านอื่นถ้าท่านอื่นทำได้อยากให้แชร์เทคนิคกันแต่ผมทำไม่ได้ผมก็เลยรู้สึกว่าการ ดี ซี เอ ค่อยๆเข้าไปแล้วได้ต้นทุนค่าเฉลี่ยเนี่ยผมพอใจแล้วแล้วพอตลาดมันเป็น bull run กลับมามันได้กำไรทั้งก้อนมันจะเป็นเม็ดเงินที่ค่อนข้างสมน้ำสมเนื้อแล้วก็ค่อนข้างเยอะแล้วกันนะครับ ทีนี้พอฝั่งเอเชียไม่ได้ยุโรปไม่ได้อเมริกาไม่ดีนะครับผมก็เลยกลับมามองหาว่าแล้วประเทศไหนที่มันแบบน่าสนใจสมมติว่าถ้าเกิดเกิด recession ตลาดพังขึ้นมาจริงๆแล้วถ้าเกิดต้องเลือกสักทวีปหนึ่งประเทศหนึ่งที่เข้าไปลงทุนนะครับผมก็เลยกลับมามองที่อินเดียมากขึ้นนะครับมีหลากหลายปัจจัยเลยนะครับเอ่ออย่างแรกที่ทำให้ผมสนใจอินเดียแล้วผมเอ๊ะกับอินเดียมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันมีข่าวออกมา ค่อนข้างผมใช้คำว่าเยอะมากนะครับที่มีบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเข้าไปลงทุนในอินเดียเริ่มทยอยเข้าไปลงทุนแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Amazon Walmart Walt Disney Facebook Tesla รวมถึงล่าสุดก็มี Apple กระโดดเข้าไปตั้ง store ใหญ่ที่เป็นแบบ flagship store ที่อินเดียเลยนะครับมันเกิดอะไรผมก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆมันถึงมีข่าวค่อยๆไหลออกมาคือมันมันมันไม่ได้ขึ้นหน้าหนึ่งนะครับคือเวลาดูข่าวเนี่ยถ้าเกิดไปดู topic ลึกๆมันก็จะเริ่มมีเรื่องของการทยอยเข้าไปลงทุนเม็ดเงินยังไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่ามันมีเรื่อยๆมันมีให้เห็นนะครับพอมีข่าวแบบนี้ผมก็ได้ลองไปดูแบบตัวเลขเขาเรียกว่าตัวเลขเชิงมหภาคของภาคอินเดียดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับปกติแล้วตลาดที่มีศักยภาพในการเติบโตที่ดีเนี่ยมันจะต้องเขาเรียกว่า คนที่อยู่ในประเทศก่อนละกันนะครับถ้าเกิดจะเติบโตได้มันจะต้องเติบโตทั้งจากภายในและภายนอกนะครับภายนอกเนี่ยก็คือการเติบโตมีเม็ดเงินไหลเข้าไปแล้วส่งออกสินค้าได้ไปขายภายนอกได้แต่ว่าตลาดภายในก็สำคัญนะครับการตั้งฐานการผลิตต่างๆพวกนี้มันไม่ได้สำคัญแค่ว่าต้นทุนการผลิตถูกทุกอย่างมีคนสนับสนุนมีรัฐบาลสนับสนุนแล้วมันจะเข้าไปตั้งแล้วมันได้กำไรนะครับแต่ว่าตลาดในประเทศเนี่ยก็ห้ามมองข้ามเหมือนกันเพราะว่าตลาดในประเทศถ้าผลิตสินค้าได้ขายในประเทศได้ด้วยส่งออกได้ด้วยมันได้สองเด้งไงครับซึ่งอินเดียอยู่ในจุดที่ผมว่าประชากรเขาพร้อมที่จะซื้อของมากๆเลยนะครับทั้งเรื่องของจำนวนประชากรที่ส่วนตัวผมแอบเชื่อว่าจำนวนประชากรตอนนี้เขาแซงจีนนะครับด้วยฐาน database ของประเทศจีนที่เขาเก็บค่อนข้างดีมากนะครับเปรียบเทียบกับอินเดียถ้าเกิดมีใครเคยไปส่วนตัวผมเองเรียนทุกท่านตามตรงผมยังไม่เคยไปอินเดียนะครับแต่ว่ามีดูพวกคลิปยูทูบเบอร์ท่องสายท่องเที่ยวรวมถึงฟังนักวิเคราะห์ต่างๆพูดถึงอินเดียเนี่ยภาพที่ผม realize ได้เลยเนี่ยครับก็คืออินเดียเนี่ยมันมี population ที่เยอะมากมันเป็นมันเป็นแบบรัฐกระจายศูนย์มาก่อนก่อนรวมมาเป็นอินเดียนะครับ ทีนี้มันก็เลยจะมีการเก็บข้อมูลที่ไม่ได้ดีนักแล้วประชากรค่อนข้างแออัดมากๆถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะช้ากว่าจีนอยู่ประมาณสักหลักร้อยล้านซึ่งถือว่าน้อย หนึ่งพันสี่ร้อย กับ หนึ่งพันสามร้อย ประมาณนี้ครับมันตามมาอยู่อินเดียแล้วเขาคาดกันว่าไม่เกินห้าปีประชากรอินเดียน่าจะแซงแต่ส่วนตัวผมว่ามันแซงแล้วเพราะว่ามันมีการตกหล่นแล้วไม่ได้เก็บข้อมูลอีกเยอะมากของอินเดียนะดังนั้นจำนวนประชากรที่ผมไม่เดาเลยมันเยอะมากแน่นอนนะครับแล้วถ้าพูดถึงอินเดียกับจีนผมว่าคนของอินเดียเนี่ยยังอยู่อาจจะใช้คำค่อนข้างรุนแรงหน่อยคือเขาเป็นคนจนค่อนข้างเยอะปัจจุบันตอนนี้จากข้อมูลที่มีการ research ออกมาเนี่ยเขาบอกมีคนจนประมาณยี่สิบ แต่ว่าคนเป็นระดับมหาเศรษฐีของโลกเนี่ยติดอันดับ top ห้าเลยนะครับที่มีเยอะมากแล้วก็ที่เหลือเป็นชนชั้นกลางนะครับประกอบกับประชากรของเขาเนี่ยอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในโซนที่เป็นวัยทำงานปกติทั่วโลกตอนนี้นะครับเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเอ่อข้อจุดจุดด้อยของสังคมผู้สูงอายุก็คือผู้สูงอายุเนี่ยครับเขาจะไม่ได้เป็นคนปั่น จี ดี พี ไม่ได้เป็นคนสร้างรายได้สร้างมูลค่าเพิ่มแต่เขาจะเป็นคนที่เริ่มถอนใช้เงินจากสวัสดิการของรัฐเรื่องของอะไรต่างๆก็เป็นภาระของรัฐให้ดูแลมากขึ้นแต่ของอินเดียไม่ใช่แบบนั้นครับอินเดียเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่อยู่วัยทำงานอายุเฉลี่ยเนี่ยครับจากข้อมูลที่ผมได้มาคือประมาณไม่เกินสามสิบปียี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้าปีเท่านั้นเองนะครับ เรียกว่าดีมากๆแล้วก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบแรงงานทั้งหมดของโลกที่อยู่ในวัยทำงานนะครับอินเดียมีวัยมีแรงงานนะครับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกดังนั้นหมายความว่าพอมีแรงงานที่เยอะนะครับเขาทำงานเขายังมีแรงมีความต้องการมี drive ในชีวิตที่เยอะเนี่ยเขามีโอกาสที่จะบริโภคที่เยอะขึ้น ดังนั้นโหผมเรื่องของประชากรของอินเดียเรื่องของความพร้อมของอินเดียเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับแล้วก็ประชากรของเขาจริงๆแล้วผมว่าเขาเติบโตมากับเทคโนโลยีนะครับซึ่งถ้าถามว่าอะไรที่มันเป็นเมกะเทรนด์ข้างหน้าที่แบบจะมาอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีผมว่าเทคโนโลยีเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนแล้วการเปลี่ยนถ่ายเทคโนโลยีครับโดยทั่วไปแล้วคนที่เติบโตมาอีกในยุคแบบอนาล็อกถ้าจะมาเข้าสู่ยุคดิจิตอลที่เป็นเทคโนโลยีเนี่ยมันปรับเปลี่ยนได้ยากแต่คนของอินเดียเนี่ยเติบโตมาพร้อมกับเทคโนโลยีเลยนะครับถึงกับแบบคนทุกคนมีความรู้เรื่องเทคโนโลยีในขั้นพื้นฐานที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็การพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีของที่อินเดียเนี่ยครับ มาค่อนข้างดีมากๆ คือถ้าเกิดใครทำงานอยู่สาย tech อย่างผมเองผมก็มีเว็บไซต์ใช่ไหมครับ แล้วก็ผมก็จะมีเพื่อนกลุ่มของเพื่อนผมที่ทำเว็บไซต์ด้วยเหมือนกันที่ผมทำให้เขามาช่วยดูแลเว็บไซต์ Money Buffalo เนี่ยที่บางทีแบบมีคนเข้าที่ สองสาม ล้านคนต่อเดือนเนี่ยเว็บไซต์ก็เอออะไรแก้ได้มีปัญหาอะไรพวกเนี้ยจริงๆ outsource ของบริษัทเพื่อนผมเนี่ยไม่อยากจะพูดเลยก็คือเขาบางทีจ้างคนอินเดียทำนะครับงานด่วนงานเร็วที่สำคัญคือถูกคือแบบอินเดียตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าคนของเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบกลุ่มที่เป็นคุณภาพคือมันคุณภาพจริงๆเพราะมันการแข่งขันมันมีนะครับในในประเทศของเขาแล้วก็ หรือว่าทุกคนลองดูก็ได้ค่ะว่า ซี อี โอ บริษัทระดับโลกหลายๆบริษัทโดยส่วนใหญ่มักจะเป็นคนอินเดียนะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับแต่เป็นคนอินเดียเยอะมากของบริษัทใหญ่ๆทุกท่านลองไปดูได้เลยว่า ซี อี โอ ของบริษัทที่จดทะเบียนที่อเมริกาเนี่ยอินเดียเพียบเลยนะครับ ซึ่งจากข่าวล่าสุดที่ Apple มีประกาศลงทุนในอินเดียไปนะครับคือเขาเห็นโอกาสในตลาดนะครับทาง Apple เขาประกาศออกมาเขาบอกว่า เอ่อที่อินเดียเนี่ยคนใช้ สมาร์ทโฟนกันเยอะมากแต่ว่ายังใช้อยู่แค่ประมาณไม่ถึงครึ่งอะไรเงี้ยครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาสามารถเข้าไปกินตลาดที่อินเดียได้จากจำนวนประชากรทั้งหมดที่มีเนี่ยมันยังเป็น opportunity ที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็ผมว่าอีกเรื่องนึงที่ Apple มองอินเดียไม่ได้แบบไปมองจีนหรือว่าที่ตั้งที่อเมริกานะครับผมว่าอินเดียเขาอยู่ในจุดที่อยู่ตรงกลางครับคือถ้าจะบอกว่าอินเดียไม่เลือกฝั่งว่าจะอยู่ฝั่งรัสเซียจีนหรือว่าจะอยู่ฝั่งยุโรปอเมริกาเนี่ยเขาไม่เลือกพอไม่เลือกปุ๊บเนี่ยมันมีโอกาสที่สามารถยังทำการค้าขายได้ทั้งสองฝั่งนะครับมันก็เลยทำให้เหมือนตลาดมันไม่ได้ถูกปิดเพราะตอนนี้ถ้าเลือกจีนเนี่ยสินค้าจากจีนจากฝั่งรัสเซียเนี่ยจะโดนแบนแหละนะครับแล้วตอนโควิดที่ที่เห็นมาคืออย่างที่ผมเกริ่นเลยครับว่ามันถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมว่า อาจจะเป็นเรื่องที่ดีของเขาบ้างครับคือถ้าเกิดมองมองในแง่เรื่องของการเติบโตในแง่ของโกรทเรื่องของประชากรในอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้านะครับ ผมว่าที่อินเดียเรื่องของภาษาเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบเพราะว่าเขาอาจจะเคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษมาก่อนแล้วก็ภาษาต่างๆเขาสามารถเชื่อมต่อกับทั่วโลกได้แบบไม่ต้องมานั่งเรียนรู้เรื่องของภาษาแล้วก็การสื่อสารเขาทำได้ค่อนข้างดีนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับผมอยากจะพูดเลยคืออย่างประเทศไทยเราเนี่ยเราใช้ภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษของเมืองไทยเราโดยทั่วไปเนี่ยมันยังไม่ได้อยู่ในระดับที่ดีมากยังอยู่ในสื่อสารไม่ได้ก็เยอะอย่างผมเองเนี่ยผมเรียนกับทุกท่านตามตรงว่าผมก็ได้แค่อ่านกับฟังนะครับถ้าให้พูดกับเขียนก็ทำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะส่วนใหญ่จะเป็นฝั่งรับมากกว่าเพราะว่าเวลาอ่านข่าวอ่านอะไรมันก็ได้ skill มาจากตรงนั้นนะครับแต่ว่าถ้าให้สื่อสารแบบผมว่าโดยค่าเฉลี่ยแล้วประเทศไทยเราน่าจะแพ้คนอินเดียแน่ๆนะครับในเรื่องนี้แล้วก็เรื่องของนโยบายต่างๆของอินเดียนะครับน่าสนใจนะครับคือที่นู่นเนี่ยเขาค่อนข้างสนับสนุนแล้วก็มีนโยบายสนับสนุนให้คนมาตั้งฐานการผลิตแล้วก็ให้ประชากรเขาเริ่มแบบ push up ขึ้นมาครับคือถ้าเกิดไปมองในเชิงนโยบายจริงๆอยากให้ทุกท่านลองไปฟังคลิปของพี่อีกนะครับถามอีกกับอีกเนี่ยจะมีคลิปนึงที่เขาเชิญอาจารย์ปิติมามั้งฮะที่คุยเรื่องอินเดียโหคลิปนั้นก็สนุกเหมือนกันผมว่าน่าสนใจมากๆนะครับแล้วแล้วทุกคนลองคิดดูนะครับว่าในประเทศที่แรงงานกำลังสดๆยังแบบ มีแรง drive ในชีวิตเยอะๆหนี้ยังไม่ได้สูงมากคือแค่คิดว่าเขาสามารถมีบริการทางการเงินเข้าถึงและเขาสามารถบริโภคเพิ่มเติมจากเดิมได้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะเป็นแรงบริโภคภายในประเทศที่ค่อนข้างสูงนะครับผมก็เลยมองว่าอินเดียตอนนี้อยู่อยู่ในจุดที่ค่อนข้างได้เปรียบทั้งในเชิงการเมืองในเชิงภูมิศาสตร์แล้วก็ในเชิงของแบบเชิงของประชากรศาสตร์ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างส่งให้ อินเดียเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งประเทศที่แบบผมว่าเติบโตได้ดีแน่ๆเพราะด้วยจำนวนประชากรของเขานะครับพอคำนวณออกมาผมว่าตอนนี้อินเดียน่าจะมีเศรษฐกิจอยู่ประมาณอันดับสาม สี่ ห้า หกประมาณนี้นะครับผมว่าเขาน่าจะขึ้นมาอยู่อันดับสามได้ไม่ยากในอนาคตนะเพราะว่าจำนวนการเติบโตของอินเดียในช่วงที่ผ่านมานะครับอยู่ประมาณสัก หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาโดยตลอดซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบกับไทยเราอยู่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะทั้งที่เป็นประเทศกำลังพัฒนาอย่างเงี้ยหรือว่าอเมริกาเติบโตปีละ สองเปอร์เซ็นต์ จีนเติบโตปีละ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในช่วงปีที่ผ่านมาที่เกิดโควิดเขาก็น้อยลงนะครับแต่ของอินเดียไม่เป็นนะของอินเดียยังสามารถเติบโตต่อไปได้นะครับแล้วก็เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานของอินเดียเนี่ยผมลองไปดูมาจริงๆเขาบอกว่าช่วงนี้ดีขึ้นเยอะมากนะครับในช่วงห้าปีหลังที่ผ่านมา ทั้งเรื่องของระบบสาธารณสุขนะครับตอนนั้นอาจารย์ปิติบอกว่าคนอินเดียเนี่ยมีอายุขัยเฉลี่ยไม่ถึงสามสิบปีผมแบบฮะ <laughs> จริงเหรอแบบคือตายกันง่ายเพราะว่าเรื่องของสุขอนามัยเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันไม่เพียงพอไม่พร้อมนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากขึ้นแล้วคือถ้าเกิดเราไม่ได้ไปเที่ยวในจุดที่มันแบบ เสื่อมโทรมหรือว่าเอาจริงๆคือสลัมมากๆเนี่ยครับมันก็เป็นเมืองนึงที่มันมีความเจริญนะครับแต่ว่าด้วยด้วยอาหารด้วยวัฒนธรรมผมว่าคนไทยเราอาจจะไม่ได้ชอบในจุดนั้นมากนักอะไรเงี้ยนะครับซึ่งด้วยเหตุผลทั้งหมดที่ผมเกริ่นมาตั้งแต่ช่วงต้นจนถึงตอนนี้ครับเป็นผมก็เลยรู้สึกว่าอินเดียเป็นอีกหนึ่งประเทศอีกหนึ่งทวีปที่น่าสนใจนะครับคือถ้าเกิดในเบื้องต้นผมว่าถ้าใครสนใจผมว่าลองศึกษาก่อนนะฮะผมว่าความเสี่ยงมันสูงเหมือนกันจริงๆมันมีกองทุนอินเดียเนี่ยค่อนข้างฮิตมาเมื่อประมาณสัก สามสี่ ปีที่แล้วค่อนข้างฮิตนะครับแล้วก็ผมว่าช่วงนี้เป็นอีกช่วงนึงที่น่าจับตามองแต่ว่าบอกกับทุกท่านผมยังไม่ได้ลงนะครับผมกำลังเริ่มต้นศึกษาอินเดียอยู่แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเกิดเหตุการณ์ crisis อะไรขึ้นมาอีกสักรอบนึงนะฮะแบบหล่นฮวบฮาบตลาดเทกระจาดเนี่ยผมไม่แน่นะผมอาจจะเก็บกองอินเดียเพิ่มเติมแล้วก็ หุ้นของอินเดียบางตัวที่ผมลองไปดูดูมาจากที่กองทุนเขาถือนะครับคือปกติเวลาผมไปประเทศที่ผมไม่ได้คุ้นชินมากเนี่ยผมก็จะไปดูกองทุนที่เขาไปลงทุนแหละครับว่าแบบเอออย่างกองทุนอินเดียเนี่ยครับเขาไปลงทุนหุ้นตัวไหนบ้างห้าตัวแรกมีอะไรก็ลองไปศึกษาดูว่าเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรผมรู้สึกว่าพวกที่มันเป็นแบบ consumer product พวกที่เป็น defensive stock ฝั่งอินเดียเนี่ยผมว่ายังไงก็น่าจะเติบโตได้ดีมากๆนะครับในช่วงนี้ยังไงก็ลองทำการบ้านกันเพิ่มเติมผมว่าอินเดียเป็นอีกหนึ่งประเทศหนึ่งทวีปที่น่าสนใจหรือว่าท่านไหนผมเชื่อว่าคนที่ฟัง Money Buffalo Podcast อยู่เก่งๆหลายท่านเลยครับจริงๆถ้ามีหุ้นตัวไหนที่อินเดียที่น่าหรือมีข้อมูลเกี่ยวกับอินเดียที่อาจจะเป็นด้านบวกหรือด้านลบก็ได้นะครับจริงๆอยากให้คอมเมนต์พูดคุยกันผมมาอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วแต่ว่าบางทีคอมเมนต์ผมอาจจะไม่ได้สะดวกตอบหรือว่างตอบนะครับแต่ว่าผมอ่านจริงๆนะครับคอมเมนต์ดีไม่ดีแย่ไม่แย่ใช่ไม่ใช่ผมอ่านหมดนะครับแต่ว่าก็อย่าใช้คอมเมนต์กันอยู่ในกรอบแบบ sharing ข้อมูลกันไม่อยากให้จัดใครว่าผิดหรือถูกหรืออะไรนะครับถือว่าเป็นการแชร์มุมมองกันนะครับแล้วก็ถือว่าเผื่อผมอาจจะลอกการบ้านทุกท่านด้วยนะครับว่ามีหุ้นอินเดียตัวไหนน่าสนใจบ้างเผื่อไปเปิดบนเดียวนี้เวลาไปลงทุนหุ้นต่างประเทศนะครับผมว่ารู้สึกว่า ช่วงนี้ง่ายมากขึ้นนะเมื่อเปรียบเทียบกับห้าปีสิบปีที่แล้วที่ผมกระโดดไปลงทุนอเมริกาเนี่ยโอ้โหไม้นึงเคาะที สองสาม แสนนะครับ เดี๋ยวนี้แบบไม้นึงเคาะแบบ ห้าพัน หมื่นนึงเคาะได้แล้วนะครับก็ผมรู้สึกว่ามันสะดวกมากขึ้นแล้วก็ พอตลาดมันเปิดแบบนี้ผมว่าเราจะลงทุนแค่หุ้นไทยอย่างเดียวเนี่ยผมว่าอาจจะเสียโอกาสไปซะค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าข้อมูลในอดีตเนี่ยก็ค่อนข้างชี้ให้ชัดแล้วว่าตลาดหุ้นไทยเคยทำไฮตอนปี สองพันสิบสาม ตอนนี้วันทุกวันนี้นะครับก็ยังไม่เกิดไฮใหม่และดูอนาคตก็ยังจะไม่ดีการเมืองก็ยังไม่แน่นอนนะครับล่าสุดมีข่าวกกต.โกงเลือกตั้งการเลือกตั้งแบบใช้เงินตั้งกี่พันล้านก็ไม่รู้แต่ว่าจัดการเลือกตั้งได้ห่วยแบบนี้ที่เก็บใส่บัตรก็คือเป็นเข่งไม่มีการล็อกอะไรเลยอย่างเงี้ยผมว่ามันในระยะยาวผมว่าถ้าเรายังอยู่กันแบบนี้อยู่แบบอยู่กับความเป็นไทยแบบนี้เนี่ยเอาจริงๆคือเราก็อยู่ที่นี่ได้แหละครับแต่ผมส่วนตัวผมรู้สึกว่าเมืองไทยอ่ะเป็นเมืองที่เหมาะกับคนที่มีแต้มต่อมีเงินมีอำนาจเนี่ยจะอยู่ได้โคตรสบายครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนปกติทั่วๆไปไม่ได้มีอะไรหรือว่าไม่ได้รวยมากนะหรือว่าเป็นคนที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยผมว่าประเทศนี้ก็อยู่ยากเหมือนกันนะครับแล้วในแง่นึงถ้าเราเป็นนักลงทุนเราลงทุนในประเทศที่ภาพรวมมันโตยากเนี่ยสุดท้ายแล้วมันพอร์ตเราก็จะไม่โตถูกไหมครับแต่ว่าพอมันเปิดประตูออกไปลงทุนต่างประเทศได้แล้วทำไมเราต้องอยู่แค่ในประเทศไทยนะครับแล้วถ้าเกิดในช่วงสิบปีที่ผ่านมาถ้าใครไปข้ามไปลงทุนอเมริกาได้แล้วถือหุ้นอย่างถูกตัวเนี่ยผมว่าพอร์ตเด้งสองเด้งอ่ะมีให้เห็นเป็นแบบเรื่องเรื่องปกตินะแต่อย่างพอร์ตในเมืองไทยเนี่ยถ้า selective ไม่ดีจริงๆนี่ผมว่าพอร์ตคุณจะไม่เติบโตแล้วไม่ไหนยังกินปันผล สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่แหละครับแต่ว่ามูลค่าพอร์ตรวมอาจจะไม่ได้เติบโตมากนักนะครับเรื่องนี้ก็อยากให้ระวังกันด้วยนะเพราะว่าภาพรวมผมอยากท่านดูแบบเวลาแบบเลือกหุ้นหรือเลือกทวีปเนี่ยอยากให้มองแบบ top down ลงมานะครับแต่ว่าบางคนก็เก่งเรื่องแบบ bottom up ขึ้นไปดูที่ตัวบริษัทเติบโตอันเนี้ยก็เป็นอีกทางนึงนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมจะดูภาพรวมก่อนตรงไหนน่าสนใจเพราะผมเชื่อว่าถ้าเกิดอยู่ในกลางพายุหมูหมูโง่ๆตัวนึงก็บินได้ผมเชื่อว่าผมเป็นหมูตัวนึงในตลาดนะครับผมอยากจะหาเทรนด์และเกาะเทรนด์นั้นไปเข้าไม่ต้องราคาต่ำที่สุดครับแต่ขอให้ได้ราคาเฉลี่ยถ้าเทรนด์นั้นวิ่งยังไงสุดท้ายเราก็จะกำไรนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรกับประเทศอินเดียบ้างอยากให้คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับจะได้เป็นการ sharing ข้อมูล sharing ความคิดเห็นกันผมก็ได้ประโยชน์ทุกท่านก็ได้ประโยชน์ไปด้วยนะครับหรือว่าถ้าอยากให้ผมพูดถึงเรื่องไหนมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องไหนจริงๆคอมเมนต์บอกได้นะครับเผื่อผมมีมุมมองที่ดีจะได้มา sharing ให้กับทุกๆท่านนะครับก็ยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Money Buffalo ให้ด้วยนะครับทุกยอดไลค์ทุกยอดคอมเมนต์เนี่ยมันช่วยทำให้อัลกอริทึมของ Facebook ของช่องทางอื่นมาทำงานดีขึ้นนะครับในฐานะ Content Creator แบบผมไม่ได้คาดหวังอะไรเลยครับก็คาดหวังยอดไลค์ยอดแชร์แล้วก็อยากรู้ว่าสิ่งที่ผมทำมีประโยชน์ก็ถ้ามีทุกท่านฟังก็ยังมีแรงทำกันต่อไปนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ